สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ดียินดีที่ได้มาเยี่ยมชมเศรษฐกิจพอเพียงหรือเกษตรพอเพียงตามพระราชดำริหรือศาสตร์พระราชาที่นี่นะคะ
ครับ ครับ
คือได้อ่านข้อมูลข่าวสารในโซเชียลแล้วดีใจที่จะเห็นเกษตรกรเนี่ยที่คิดอย่างอย่างสวนบุญล้อมเนี่ยนะคะ ก็อยากจะขอความกรุณาช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าสวนบุญล้อมเนี่ยมีเริ่มต้นมายังไงถึงได้มาทำเกษตรตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ผมบุญลือเต้าแก้วนะครับ
ค่ะ
อยู่ตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
ที่มาทำตรงนี้ก็คือพระองค์ท่านเมื่อปีสามห้า ท่านมาซื้อที่ไว้ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี พื้นที่ประมาณสิบไร่
ค่ะ
ท่านก็ทำโครงการเป็นโครงการทฤษฎีใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปดูของท่าน ของท่านก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่อย่าง พอดีเป็นสี่อย่างนี้เราก็ไม่ทราบว่าสี่อย่างก็คืออะไรเราก็ยังไม่ทราบเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะพอเราไปเห็นแล้วก็จะมีบ่อน้ำ มีนาข้าวมีพืชไร่พืชสวนแล้วก็มีที่อยู่อาศัย
ค่ะ
เอ๊ะเท่านี้ในหลวงทำไมถึงบอกว่ามีมีแค่นี้ก็ก็อยู่ได้ก็พอกินพอใช้
ค่ะ ค่ะ
แต่ไปดูข้างในแล้วสี่อย่างเนี้ยสามารถ สร้างรายได้สร้างอาชีพสร้าง เอ่อความมั่นคงของชีวิตได้เลย ก็ไปดูก็กลับมาทำ พอกลับมาทำแล้ว
ค่ะ
ทางเกษตรกระทรวงเกษตรก็มา มาแนะนำให้ขอเป็นโครงการ
อ๋อ
ขอทำโครงการเข้าไปหาเกษตรจังหวัด เกษตรจังหวัดเรามีพื้นที่อยู่ยี่สิบไร่
อ๋อ ค่ะ
แต่เราจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนเหมือนกัน
ค่ะอ๋อ
แต่ทีนี้ทางเกษตรก็ทำโครงการเข้าไปเอานา เอาบ่อน้ำสองไร่
อื
เออเอานาข้าวสี่ไร่
ม
เอาแปลงพืชไร่พืชสวนสิบสองไร่ แล้วก็ที่อยู่อาศัยสองสองไร่
อ๋อ ค่ะ
มันไม่เข้ากับโครงการ
ใช่ใช่
ก็เลยไม่ได้
ค่ะ
พอไม่ได้เราก็ทำคนเดียวดีกว่าดีมั้ง
ค่ะ
นะทำคนเดียวดีกว่าเราไม่ต้องอาศัยราชการละ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พอดีเราก็ทำขึ้นมาปุ๊บ เราก็ เกิดบันดาลใจในเรื่องไร่นาสวนผสม
ค่ะ
ก็ทำขึ้นมาปุ๊บเป็นไร่นาสวนผสมตามแนวทฤษฎีใหม่
ค่ะ
เราไม่ได้ทำเป็นโครงการทฤษฎีใหม่
ค่ะ
ทำเป็นไร่นาสวนผสม
ผสม
ตามแนวของทฤษฎีใหม่ของพระองค์
ค่ะ เออ
เราก็มาทำแบบของท่านทุกอย่าง
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ได้รู้เรื่องว่าการที่เราทำผสมผสานเนี่ยคือมันต้องปลูกทุกอย่างมีน้ำ
ใช่
มีนาข้าวมีพืชไร่พืชสวนที่จะไว้กิน
ค่ะ
ขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ในสวนของเรามีครบทุกอย่าง
ค่ะมีโปรตีนนะคะค่ะ
ใช่ครับมันครบแล้วแล้วครบแล้วเราจะซื้ออะไรล่ะ
ค่ะ เออ ยาก็มีอยู่ในสมุนไพรใช่ไหมคะ
ยาก็มีในในในสวนของเราทั้งหมด
เออ ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาปุ๊บตื่นเช้ามาก็ได้ไข่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตื่นเช้ามาก็ได้ผัก
ค่ะ ค่ะ
บ่ายมาก็เอาไปขายได้อีก
ค่ะ ค่ะ
กลับเข้าบ้านมาก็เอาเงินแต่เอาเงินเข้าบ้านอย่างเดียวไม่ได้เอาเงินไปไหนเลย
ค่ะ เออ โอ้ ค่ะ
เนี่ยแหละก็กลับก็ก็อยู่อย่างนี้แหละ
แล้วได้ปลูกป่าด้วยใช่ไหมคะ ได้ปลูกป่า
ใช่
กี่ไร่นะคะ ได้ปลูกป่า
ได้ปลูกป่าอยู่ประมาณทั้งหมดเลยฮะมันเราปลูกผสมผสานหมดทุกที่เลย
อ๋อทั้ง ยี่สิบ ไร่เลยนะ
ถึงยี่สิบไร่เราจะมีครบของเราทั้งหมดเลยแต่เราจะแบ่ง
ค่ะเรา อ่า ค่ะ
เนื้อที่ของเราเหมือนกันก็จะมีบ่อน้ำ
ค่ะ ค่ะบ่อน้ำ
มีนาข้าวมีพืชไร่พืชสวน
มีนาข้าวพืชไร่พืชสวน
แล้วก็มีที่อยู่อาศัย
ใสค่ะ แล้วก็ป่า
ใช่ มีปลูกป่ากับพืชไร่พืชสวนอยู่ด้วยกันได้
ค่ะ ปลูกสามค่ะค่ะอ๋อ อยู่ด้วยกัน พืชไร่พืชสวนกับป่าอยู่ด้วยกัน
เอ่อปลูกปลูกรอบปลูกรอบบ่อน้ำก็อยู่ได้
ค่ะ เอ่อ ค่ะ ได้ใช่ค่ะ
เออปลูกรอบนาเราก็ปลูกได้
อยู่ได้ค่ะค่ะ
นี่แหละ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็อยู่ในร่องสวนข้างร่องสวนอะไรต่างๆ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างของคุณลุงนี่คืออะไรบ้างคะ หนึ่งต้นอะไรคะเพื่อประโยชน์
หนึ่งไม้ไม้ไม้พืชสวนก็เป็นพวกไม้สัก ไม้พยุง
อ่า อ่า
ไม้ตะเคียน
ค่ะ
ไม้เอ่อ โอ้หลายๆอย่างเลยจำชื่อไม่ได้ก็เยอะแยะเลยนะ
อยู่ <chuckles> ค่ะค่ะแต่เป็นไม้ไทยหมดใช่ไหมคะ
เป็นไม้ไทยหมดครับ
ไม้พื้นเมืองหมดเลยนะคะ
ไม้พื้นเมืองหมดก็
ไม่มีต่าง ไม่มียูคาลิปตัส ไม่มีกระถินเทพาพวกนั้นค่ะ
ไม่ไม่พวกนี้ไม่เอามา
ไม่เอาค่ะค่ะค่ะ
ไม่เอามาเพราะว่าพืชตระกูลนั้นเขาบอกว่า เกษียณแล้วมันก็ยังอยู่
มันไม่แน่ ไม่แน่ใจ <chuckles> ค่ะ
เออเกษียณแล้วเขาก็ยังอยู่เขาบอกว่าเพราะพอตัดแล้วมันจะมันมันมันจะไม่ตาย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็เลยไม่เอาพวกนั้นมาไว้ก็ก็เอามาไว้เหมือนกันเอาเป็นบางส่วนไม่เอามากเอานิดเดียว
ค่ะ ค่ะแต่ที่ถามนี่ไม่ได้แปลว่าส่งเสริมนะคะถามเป็นความ
ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
ถามเป็นข้อคิดเห็นค่ะค่ะ
ก็ก็คือว่าเราเราอยาก
ซึ่งดีอ่ะ ชื่นชมนะคะ
เราอยากเรียนรู้
ที่ใช้ไม้ไทยอ่ะ ที่ใช้
ใช่
ไม้ที่อยู่ในป่าของไทยนะคะ
นั่นแหละ
ซึ่งย่อมจะเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมและสภาพดินฟ้าอากาศของไทย
ใช่ใช่
โอกาสที่จะเป็นอันตรายก็น้อยนะคะ โอกาสจะเป็นสิ่งที่ทำอันตรายให้แก่พืชพื้นเมืองก็น้อยอ่า
ใช่ เออ อย่างอย่างต้นโมกเนี่ยเนี่ยเราก็ก็ก็มีอย่างต้น
ก็ ค่ะอ่าใช่ โมกมันเหรอคะ โมกมันหรือโมก
โมกโมกโมกมันโมกใหญ่นะเออใช่ฮะ
โมกมันโมกใหญ่ แล้วไม้โมกนี้ใช้ทำอะไรคะคุณลุง
ก็ก็สมัยก่อนเขาก็ คนโบราณเขาไม่ได้ทำอะไรเขาปลูกไว้ให้ลูกหลานดู
อ๋อ เพื่ออะไรคะ
นะ
มันมีประโยชน์อะไร
มันไม้มันใหญ่มากครับไม้มันใหญ่มาก
อ๋อไม้โมกนี่ใหญ่เหรอย้าย
ใช่ไม้มะค่าหนึ่งไม้มะค่าก็ใหญ่มาก
อ๋อ อ๋อมาก ที่อยากจะเอ่อขอ ให้เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าที่ได้ทำตามศาสตร์พระราชาเนี่ยตอนนี้ได้ทำอะไรไปบ้างแล้วได้เผยแพร่อะไรไปให้เกษตรกรท่านอื่นๆบ้างค่ะแล้วมีใครบ้างที่เปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดี่ยวมาตาม
เออ
เกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
ครับตอนนี้ก็คือมีหลายมีหลายอย่างนะที่เขาเขาเรียนแบบของพระองค์เนี่ยนะแต่ตอนนี้ที่ตั้งมานี่ก็คือ
ค่ะค่ะ
เอ่อทางหน่วยงานต่างๆก็เลยจัดให้เป็นศูนย์เป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาให้ให้เกษตรกรเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กับเราในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำยังไงหรือทฤษฎีใหม่เนี่ยเอาไปใช้ยังไงที่ถูกต้องแล้วจะ
ค่ะอ๋อ
เอ่อนำความรู้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนได้
อ๋อ
ก็เลยตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เอ่อสวนสวนล้อมศรีลินขึ้นมา
อ๋อค่ะค่ะ
นี่แหละที่ที่เอาลูกลูกชายทั้งสามคนเข้ามาเป็นเป็น้ชื่อ
โอ ค่ะ
นะที่สวนล้อมศรีลินนี่ก็คือคนแรกก็คือ
อ๋อ
บุญล้อม
ค่ะ
คนที่สองก็คือผู้หญิงคือชื่อสุขศรีคนที่สามที่อยู่กับผมเนี่ยก็คือจักรินก็เลยเอาสามชื่อเอาสามคนนี้เข้ามารวมกันเป็นสวนล้อมศรีลิน
อ๋อ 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 อ๋อค่ะ
คือเป็นศูนย์เลยศูนย์เรียนรู้
ค่ะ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 
ที่จะให้ชุมชนเข้ามานะฮะก็เลย
ค่ะ
จัดเป็น เอ่อส่วนส่วนตรงนี้
ค่ะ
ถ้าอย่างว่าถ้าเราเข้าไปถึงปุ๊บเราจะรู้เลยว่าฐานที่หนึ่งคือฐานเรียนรู้ในเรื่องของ ปุ๋ย
ค่ะ
ปุ๋ยน้ำหมักที่พระองค์ท่านบอกว่า ประหยัด และใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดที่พระองค์ท่านบอกไว้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะประหยัดใช้ประโยชน์สูงสุดใช่
ก็เลยนำเอาความองค์ความรู้ตรงนี้คือเอาของที่เหลือใช้มา
ค่ะ ค่ะ
มาทำ
ค่ะ
ให้มันให้มันได้ประโยชน์ ส่วนที่สองก็คือ
ค่ะ
พอกิน พอกินคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
พอกินคือคือการปลูกพืชผักสวนครัว
ค่ะค่ะ
เออ ส่วนที่สาม เออก็คือ พออยู่
ค่ะ
พออยู่ก็คือทำบ้านให้คนมาพักอยู่อาศัยแล้วก็มาเรียนรู้ตรงนี้
อืม ค่ะค่ะค่ะ
เออ ที่ ที่สี่
ค่ะ
เออ ก็คือพอร่มเงาก็ปลูกป่าแล้วก็เผาถ่านเผาถ่านเอาอะไรมาทำก็คือเอาเอาดอกเบี้ยของกิ่งไม้
ค่ะ
เอากิ่งไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งเราเอามาเผาถ่าน
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
เออ อันที่ห้าเอ่อกลุ่มที่ห้าก็คือการเรียนรู้เรื่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เออตรงนี้เออแล้วก็ทำสร้างสมุนไพร
อืม จ้ะ
ศูนย์เรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็ทำบัญชีครัวเรือน
โอ
ให้เขากลับ้ไปให้เขารู้ว่าตัวเองเนี่ย เอ่อต้องเรียนรู้เรื่องการทำบัญชีเราจะได้รู้รายรับรายจ่ายของตัวเองขึ้นมา
อืม
อย่างนั้นเศรษฐกิจพอเพียงถ้าไม่มีบัญชีครัวเรือน
ที่ครัวเรือน
ควบคุมในตัวเอง
ค่ะ
ก็ก็ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะค่ะ ได้ฟังข่าวได้อ่านข่าวสารข้อมูลแล้วก็สนใจวิธีการที่นี่มากค่ะ เพราะว่าวิธีการที่นี่ทำเนี่ยไม่ซื้ออะไรเลย
<laughs> ซื้อบ้างอืม
เอ่อ พึ่งตัวเองมากที่สุด
ครับครับ
อันนี้น่าจะเป็นหลักการที่ดีตัวเองชอบนะคะ
ครับ
นี่ก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็เชื่อมั่นในศาสตร์พระราชามากค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เอ่อเมื่อก่อนนี่เรียนเตรียมแพทย์อยู่ <laughs> แต่ลาออกจากเตรียมแพทย์รับทุนรัฐบาลไทยไปเรียนเกษตร
อ๋อ อืม
เพราะอยากช่วยเกษตรกรค่ะ
อืม
มีความสุขมากที่เห็นเกษตรกรเนี่ยได้ทำตามแนว ทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะคิดว่าจะแก้ปัญหาหนี้สิน แก้ปัญหาความยากจนได้ เพราะเกษตรกรไม่สามารถควบคุมกำหนดราคาผลิตผลของเราเองได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ใช่ครับ
ทำเกษตรผสมผสาน ปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างห้าระดับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกอะไร
ใช่ใช่
พวกนี้นะคะมันก็จะเป็นทาง
ครับ
ที่อยู่ได้อย่าง มั่นคงปลอดภัยในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะ
ครับ
คือตัวเองเชื่ออย่างนั้นนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเกษตรกร เชื่ออย่างนั้นบ้างแต่รู้สึกว่า มีน้อยไปหน่อย ที่เกษตรกรทำอย่างนั้นคือเปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรผสมผสานเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากจะมาตามหาความรู้ข้อมูลว่า ทำไมเกษตรกรของเรา จึงละ การปฏิบัติแบบเกษตรเชิงเดี่ยวมาทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงเนี่ยน้อยกว่าที่ที่เราคาดหวังนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้พัฒนาจนเป็นศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ครับ
ขออนุญาต ช่วยนำชมหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือทำฐานต่างๆเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นฐานอะไรคะ เห็นมี เอ่อ เอ่อ เหมือนกับภาชนะบรรจุสารอะไรสักอย่าง
ครับ อันนี้คือฐานของเอ่อ
ค่ะ
สูตรของปุ๋ยของเอ่อสูตรของพระราชทานครับ
อ๋อ ปุ๋ยสูตรพระราชทาน
ที่ที่ท่านนำหลักไว้ว่าประหยัด เรียบง่ายใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด
ค่ะ
ก็คือเอาของที่เหลือใช้ในครัวเรือนเรามา อย่างเช่นเอ่อ พืชผักในสวนใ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 นครัวเรือนเรามาเศษอาหารในครัวเรือนเรามาที่เรากินเหลือที่หมาไม่กินอะไรไม่กินเราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยมาเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูเราก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่ว่าเขาเรียกว่าปุ๋ยพระราชทานนะเราไม่ต้องไปหาซื้อ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะๆอ๋อ
เอาของในครัวเรือนเรา
อ๋อ
เอาขี้ไก่ในเล้าเราเอาขี้หมูในเล้าเรามาทำ
ค่ะ ๆ ๆ ๆใช่ อาอา
นะครับที่
ประหยัดเรียบง่าย อา
ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด
ส่วนใช้ประโยชน์ได้สูงสุดค่ะ
ใช่ตัวนี้ก็เอาไปใส่ผัก
ค่ะ ใส่แปลงผักอา
ใส่ผักปักแปลงข้าวแปลงปลูกต้นไม้อะไรได้หมดเลย
อา ค่ะอืม
นะก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันมีประโยชน์มาก
ค่ะใช่
ท่านท่านพระราชทานมาแล้วเราต้องถนองพระราชทานของท่านให้ได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ต้องทำตามที่ท่านบอกเราจะต้องไปซื้ออะไรปุ๋ยเคมีสารเคมีต่างๆเรามีอยู่ในบ้านเราทั้งหมดอยู่แล้ว
อ๋อดี อ๋อไม่สมควรค่ะใช่ ๆ
นั่นแหละท่านนำหลัดมา
ค่ะ ค่ะๆ
ถูกแล้ว
ค่ะดีมากเลยค่ะ
นะ ถ้าประชาชนเห็นเห็นแล้วจะได้รู้รู้ว่าคุณค่าของสิ่งของในบ้านเราเนี่ยเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดจริงๆเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะๆค่ะ
อย่างเนี้ยอย่างเร่งการออกดอกเนี่ยก็เก็บไข่หอยเชอรี่มาทำ
อ๋อ
มาหมักให้มันเป็นเป็นเป็นสูตรเร่งการเจริญเติบโตของของของรวงข้าวนะ
ของ อ๋อค่ะ
อันนี้เอาน้ำนมมาจากมวกเหล็กที่มันเหลือเสียที่เขาไปทิ้งมวกเหล็กเอาไปทิ้งมากเราก็มาทำเป็นปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตของพืช
อา จิอ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
นะตัวนี้ พืชสมุนไพรตัวนี้ป้องกันแมลง เราก็ใช้กากกาแฟที่มันมันเสียแล้วกาแฟโบราณที่เขาทิ้งแล้ว
อืม อืม ค่ะค่ะ ๆ
ยาฉุนที่บุหรี่ที่ก้นบุหรี่ต่างๆที่เขาทิ้งอ่ะ
อ๋อค่ะ ๆ
เราก็เอามา หมัก ใส่เข้าไป
อืม อืม
เนี่ยเราก็ใช้แอลกอฮอล์ มาผสมนิดหน่อย
ค่ะค่ะ
เนี่ยน้ำส้มฟันไม้ที่เราเผาถ่านออกมา
ค่ะ
ก็มาผสมก็เป็นสมุนไพรได้แล้ว
ค่ะ
เข้าไปฉีดขับไล่แมลงเราในสวนเราได้หมดเลยเนี่ยเราทำง่ายๆแค่อยู่ในบ้านเราทั้งหมดเลย
อ๋อค่ะ เออ ค่ะดีมาก
ใช่ไหม
แล้วไม่มีพิษมีภัยต่อเราด้วยต่อมนุษย์และสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ใช่ ใช่แล้วไม่ต้องไปซื้อ
ดี ดีมากเลยค่ะ
<laughs> นี่แหละก็คือพระองค์ท่านดำรัสไว้อะไรที่
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ที่เราเราเอาออกจากใจจริงๆที่เราคิดได้จากพระองค์ท่านบอกเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เราจะไปรอด
ยอดเยี่ยม <chuckles> ค่ะ
ครับ เราจะมีอีกฐานหลายฐานที่ที่เราจะเดินนะต่อไปก็จะฐานที่พอกิน
ค่ะ ค่ะ
พอกินที่เราว่าเราเอาตัวนี้ไปแล้วมันพอกินจริงไหม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อ เชิญเลย ไปเลยไหมคะค่ะ
ครับไปไปเลยครับ
ค่ะ
อันนี้คืออันที่สองที่ว่าเราขุดบ่อน้ำนะส่วนที่หนึ่งของพระองค์ที่พระองค์ได้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีบ่อน้ำ
ค่ะใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือขุดบ่อนี้ไว้
ค่ะ
นะเพื่อว่ารองรับน้ำในสวนเราไปรดน้ำผักแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเอ่อปลูกผักสวนครัวทั้งหมดเลยอยู่ด้านนี้นะฮะ
อ๋อค่ะ ผักสวนครัวนะคะด้านนี้ค่ะ
ครับปลูกต้นไม้บ้างปลูกผักสวนครัวบ้างผสมผสานไปที่เขาเรียกว่าไร่นาสวนผสมนะเราต้องปลูกผสมผสานกันไปให้มันอยู่ด้วยกันได้
อาค่ะ ค่ะ ผสมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งไม้โตไม้เล็กไม้เลี้ยงไม้เลื้อยอะไรต่างๆให้อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ ค่ะ
นะตรงนี้แต่เข้าไปข้างในเราก็จะมีฐานเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อ๋อค่ะๆ นี่แหนแดงใช่ไหมคะ?
ใช่ครับอันนี้แหนแดงครับเพื่อเอาไว้อืมมันมีไนโตรเจนสูงเพื่อเราจะปลูกผัก
ใช้ ค่ะ
เอาไว้เอาไว้ทำเป็นปุ๋ยปุ๋ยพืช
ปุ๋ยสดเหรอคะปุ๋ยพืชสดเหรออ๋อ
ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยแห้ง
ปุ๋ยแห้ง
เอาไปผสมกับให้มันแห้งก่อนแล้วก็เอาไปใส่พืชผักในกระถางบ้างในในในต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องเดือนหนึ่งเราก็จะออกทีหนึ่งเดือนหนึ่งก็ออกทีหนึ่ง
อ๋อเลี้ยง หนึ่ง เดือนค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็เอาไปตากแดดไว้ให้แห้งแห้งแล้วก็ใส่ไปหยิบเดียวฮะพอพอให้มันมีไนโตรเจน
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องบด ไม่ต้องอะไรนะอ๋อไปผสมกับใบไม้ตรงนู้นนะคะ
ไม่ต้องบดไม่ต้องอะไรนะฮะ ครับเอาผสมกับใบไม้
ใบฐานที่ หนึ่ง อะนะคะ
ใช่ใช่ฮะนี่แหละก็มันก็จะได้ไนโตรเจนสูงเพราะไนโตรเจนสูงมันก็เหมือนกับปุ๋ยยูเรีย
อ๋อค่ะๆอ๋อค่ะ ค่ะใช่
นั่นแหละเราไม่ต้องซื้อปุ๋ยยูเรียแล้วก็ใช้ตัวนี้ผสมไปได้ครับ
ไม่ต้องซื้อปุ๋ยไนโตรเจนใช่ค่ะ แล้วแหนแดงเนี่ย เอ่อ ขอโทษนะคะ เอ่อ ต้องอยู่ในน้ำขนาดนี้ใช่ไหมคะ?
เออได้ทุกอย่างนะเราจะเลี้ยงในในบ่อใหญ่ก็ได้แต่ต้องเลี้ยงในกระชังอย่างนั้นปลากินของเราหมด
ได้ค่ะ นี่ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
<laughs> ปลาก็กินเป็ดก็กินไก่ก็กิน
ค่ะ อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ
กินได้ทุกอย่างนะตัวนี้เลี้ยงได้หมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราเลี้ยงได้เนี่ยมันจะได้ประโยชน์กับเราเยอะเพราะต้องไปซื้อปุ๋ยมาใส่ไม่ต้องอะไรเอาน้ำใส่อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม ใช่แน่นอนค่ะ ใช่ นี่เป็น
ก็เลี้ยงขึ้นมาแล้วได้แล้ว
เป็นเป็นพืชพิเศษค่ะ มีความสามารถพิเศษมีเอนไซม์พิเศษ
ใช่ฮะ ใช่
เอาไนโตรเจนจากอากาศเข้ามาทำเป็นปุ๋ยได้
ใช่ครับ
ค่ะดีมากเลยค่ะ
นี่แหละ ครับ